สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้นี่นะครับผมก็จะมาคุยในเรื่องของต้นมะม่วง แต่ไม่ใช่ปลูกนะครับ <laughs> แต่จะมาตัดมัน เพราะว่าอะไรเพราะว่ามะม่วงนี่นะครับเป็นพันไม้ที่เหมาะอย่างยิ่งที่เราจะปลูกไว้ในบ้าน แต่ก็นั่นแหละครับมะม่วงเนี่ยมันก็จะมีการ โตนะครับมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกวัน และสิ่งสำคัญพอมันใหญ่ขึ้นปั๊บเนี่ยบางทีมันสูงเกินกว่าตัวบ้าน และก็บางทีเนี่ยมันก็จะไปละสายไฟ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องตัดมันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาตัดต้นมะม่วงนะครับแต่ประเด็นไม่ใช่มาโชว์เรื่องการตัดต้นมะม่วงให้เพื่อนๆได้ชมนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆติดตามมาคลิปนี้นี่นะครับจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆได้ชมกันครับเอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวติดตามมาชมกันได้เลยนะครับต้นมะม่วงนี่นะครับพอมันเติบโตแล้วนี่ครับมันก็จะเริ่มที่จะไปละกับสายไฟเห็นไหมครับเนี่ยเพื่อนๆในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็สูงกว่าตัวบ้านอันนี้ก็ เป็นอันตรายอีกเช่นเดียวกันเพราะว่าถ้าลมแรงนี่นะครับมะม่วงก็จะโค่นได้นะครับการปลูกมะม่วงในบ้านนี่นะครับมันก็มีข้อดีนะครับว่าทำให้บ้านเราเนี่ยร่มรื่นนอกจากนั้นแล้วเรายังได้กินมะม่วงอีกต่างหากเมื่อถึงฤดูที่มะม่วงออกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นประโยชน์ของต้นมะม่วง แต่ในขณะเดียวกันพอมันสูงนี่นะครับนี่แหละคือปัญหาที่เราจะต้องตัดมัน
เราก็ตัดนะครับถอนกิ่งของมะม่วงให้เตี้ยลง นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องทำแล้วก็การทำเนี่ย ปีละครั้งหรือ2ปีครั้งเนี่ยเป็นอย่างน้อยนะครับ
แล้วค่าจ้างตัดในหมู่บ้านเนี่ยแพงมากนะครับต้นหนึ่งเนี่ยบางทีเป็นหมื่นทีเดียวนะครับเพราะว่าตัดแล้วต้องขนไปทิ้งอีกต่างหากจึงมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากทีเดียวนะครับ
ในหมู่บ้านที่เราอยู่กันนี่นะครับเราก็ปลูกต้นมะม่วงนะครับในขณะเดียวกันมะม่วงมันก็โต เราก็จำเป็นต้องตัดนะครับ ประเด็นก็พอตัดแล้วเนี่ยโอ้โหเนี่ยกองเป็นพะเนินเลยนะครับ แล้วตอนนี้จะทำยังไงล่ะครับทิ้งในหมู่บ้านมันก็ทิ้งไม่ได้นะครับต้องไปจ้างรถมาขนนะครับที่จะต้องเอาไปทิ้งโอ้โหเพื่อนๆครับค่าใช้จ่ายในการขนแต่ละครั้งเนี่ยไม่ต่ำกว่า 5,000 นะครับผมมีทางเลือกผมมีไอ้จอมเขมือบนะครับซึ่งมันสามารถมาเขมือบ โอ้โห กิ่งของต้นมะม่วงได้เป็นอย่างดีนี่นะครับแล้วพอมันเขมือบเสร็จนะโอ้โหมันขี้ออกมานี่นะครับ เราเอาไปทำเป็นปุ๋ยได้เลยมันมีทั้งขี้ละเอียดและขี้หยาบนะโอ้โหเพื่อนๆไอ้ตัวนี้เนี่ยจอมเขมือบเนี่ยเลี้ยงง่ายตายยากเลยนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวไอ้จอมเขมือบนะครับมันกิน กิ่งไม้ทุกชนิดไม่เลือกโอ้โหนะครับเดี๋ยวมันเป็นยังไงเพื่อนๆติดตามมาชมเลยนะครับ
มาแล้วครับนี่เลยนี่แหละครับไอ้จอมเขมือบโอ้โห เดี๋ยวเพื่อนๆคอยมาดูนะครับว่า กองของต้นมะม่วงกองนี้นะครับรับรองไอ้เขมือบเนี่ยมันกินเกลี้ยงเลย แล้วก็พอมันกินแล้วมันขี้ออกมานะมันมีทั้งขี้หยาบขี้ละเอียดโอ้โหเพื่อนๆเราเอาเป็นไปใช้ในการทำ ปุ๋ยได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือสิ่งที่เราไม่ต้องไปทิ้งมันอีกต่อไปอีกแล้วนะครับเพื่อนๆเรามาใช้ไอ้จอมเขมือบตัวนี้เลย
จอมเขมือบตัวนี้นะครับมันเป็นเครื่องที่เราเรียกว่าเครื่องย่อยกิ่งไม้นั่นเองนี่แหละครับคือสิ่งที่อยากจะบอกกับเพื่อนๆว่าถ้าในหมู่บ้านนี้นะครับเรามีต้นมะม่วงแล้วเราตัดเนี่ยนะเราควรที่จะมีไอ้จอมเขมือบตัวนี้ ซึ่งจะสามารถที่จะช่วยลดปัญหาพวกกิ่งไม้นะครับเกี่ยวกับเรื่องที่ กิ่งมะม่วงกิ่งไม้ที่เราตัดแล้วนี่นะครับโอ้โห ใช้ตัวนี้เลยเพื่อนๆครับได้ผลแล้วก็ เอาไปทำเป็นปุ๋ยได้เลย
ก่อนที่ผมจะใช้งานนะครับผมก็จะแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกับเครื่อง ตัวนี้นะครับคือจอมเขมือบนี่นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีใบมีดนะครับในการที่จะทำการตัดพวกย่อยกิ่งไม้ต่างๆโดยที่เราป้อนเข้าไปตรงส่วนด้านบนนี้แล้วตัวนี้ใบมีดก็จะทำการตัด พอตัดเสร็จปั๊บเนี่ยส่วนที่มันเป็นละเอียดก็จะออกทางนี้แล้วส่วนหยาบก็จะออกอีกด้านหนึ่งนะครับแล้วที่สำคัญตัวนี้คือเราใช้มอเตอร์ขนาด3แรงสามารถที่จะทำงานใช้ในหมู่บ้านได้แล้วเสียงก็จะไม่ไปรบกวนเพื่อนบ้านมากนักนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นสวนเนี่ยเราก็จะใช้เกี่ยวกับพวกเครื่องยนต์ได้ซึ่งข้อดีก็คือเครื่องยนต์นั้นมันสามารถลากไปไหนก็ได้แต่ว่า ถ้าเราใช้มอเตอร์เนี่ยข้อดีก็คือเสียงเงียบแล้วก็ใช้เหมาะที่จะใช้ในหมู่บ้านนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์สำหรับที่จะเปิดปิดนะครับนะ เห็นไหมครับทันทีที่เราเปิดสวิตช์เนี่ยมันก็จะทำงานนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะป้อนกิ่งไม้ไปได้เลยเดี๋ยวเพื่อนๆมาชมนะครับว่ามันทำงานแล้วมันมีประสิทธิภาพดีอย่างไรนะครับผมจะสาธิตการใช้
จอมเขมือบนี้ให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับคือส่วนนี้ก็คือส่วนที่เราจะป้อน พวกกิ่งไม้เข้าไป แล้วก็ ในส่วนทางด้านนี้นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นการพ่นออกย่อยหยาบนะครับส่วนด้านหน้านี่ก็จะเป็นการ ออกมาเป็นการย่อยละเอียดนะครับซึ่งการทำงานนี่ก็ไม่ยุ่งยากอะไรเลยสามารถใช้งานได้ง่ายๆเนี่ยเราเริ่มต้นเราก็เปิดสวิตช์ นะเสียงก็จะไม่ไปรบกวนเพื่อนบ้านมากนักนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็เอากิ่งไม้เนี่ยนะครับ กิ่งมะม่วงใหญ่เข้าไปเลยครับ นี่ครับ นี่ครับเราก็แหย่ลงไปมันก็ย่อยออกเลยครับ เห็นไหมเพื่อนๆนี่ครับ มันเป็นการย่อยกิ่งไม้ได้โดยตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องห่วง นะครับในเรื่องของ พวกกิ่งไม้เนี่ยมันก็จะนะครับทำการย่อย สลัดนะครับ นะครับก็คือใช้งานอย่างง่ายๆนะครับ นี่คือสิ่งที่เจ้าจอมเขมือบนี่นะครับได้เขมือบกิ่งมะม่วงแล้วนะครับกลายเป็นเศษมานะครับเราก็มาบรรจุใส่กระสอบเพื่อเอาไปใช้ทำปุ๋ยหมักต่อไปอันนี้ก็คือสิ่งที่ดีเพราะว่าเราไม่ต้องทิ้งทำปุ๋ยหมักนี่ก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับออร์แกนิก 100% ครับเพื่อนๆครับ ที่ข้างหลังผมนี่นะครับก็คือ กิ่งมะม่วงนะครับโอ้โหเป็นภูเขาเหล่ากา ตอนนี้มาเจอกับจอมเขมือบนี่นะครับ โอ้โห ฟาดเรียบ เห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่แหละคือผลงานของเจ้า จอมเขมือบเลยนะครับ เพราะว่ามันทำงานได้ดีเยี่ยมทีเดียวทำทั้งวันไม่มีการบ่นไม่งอแง เพราะว่าโครงสร้างของเขาเนี่ยออกแบบมาดีมากแข็งแรง ใช้งานทั้งวัน โอ้โห ไม่มีปัญหาเลยครับเพื่อนๆนะครับสำหรับเครื่องจอมเขมือบตัวนี้ หรือที่เรียกว่าเครื่องย่อยกิ่งไม้นั่นเอง ถ้าหากเพื่อนๆนี่นะครับ ที่อยู่ในหมู่บ้านแล้วก็มีปัญหาว่าตัดต้นไม้แล้วไม่รู้จะไปทิ้งที่ไหน ผมแนะนำเลยจอมเขมือบตัวนี้นะครับ เรียกว่า ProPipat ใช้แล้ว confirm ดีเยี่ยมครับ เยี่ยมจริงๆสำหรับเครื่องย่อยกิ่งไม้ตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อที่บริษัทอมรอิเล็กทริกได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ เพื่อนๆได้ชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ ไปให้กับเพื่อนๆได้ชมกัน และอย่าลืมช่วยกันกดติดตาม เพื่อชมคลิปดีๆ จากช่อง YouTube ของผมนะครับ ProPipat ครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ